ถือว่าเต็มคอเลยอะ
สวัสดีอีกรอบนะครับ
พี่ชาต้องเอาล็อกให้แก
มีปรีชานะครับปรีชาพลเดชคนแกมาส่งผมมาเดียว เป็นพันธมิตรของแท้นานเดิม แกบอกว่ามึงอย่าลืม บอกเขาว่ามีลูกมีเมียแล้วยัง มีแล้วครับ เมียผมเป็นคนกรุงเทพ
อะไรอ่ะ
หนังอยู่ข้างล่างยกมือยกขึ้นยื่นนี่นะครับ ให้รู้สึกตัวเป็นเมียผมยกขึ้นยื่นนะครับ เป็นคนกรุงเทพนะครับ พอตาผมมาจากสัวเท่า เป็นคนจีนสำเพ็งแกสัวเท่ามาอยู่แต่นี่เอานะถึงประวัติพอแล้วมีลูกสองคนครับ ครับพี่น้องครับขออนุญาตภาษากลางต่อ เมื่อสักครู่ผมยังไม่หลุดจากข้อกล่าวหา บอกเลยนะครับว่า ถ้าใครเชื่อว่าผมรับเงินทักษิณ ผมได้สาบานกับกรมหลวงชุมพรแล้ว กับทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว คนนั้นคือคนโง่ เพราะว่าประวัติศาสตร์24 ปีคุณเชื่อมาแล้วก็ฟังคนผ่านแค่4 ประโยคแล้วคนก็เชื่อ ผมไม่ต้องเลือกผมก็ได้ คนนั้น ผมไม่อยากได้คะแนนจากการที่ทำให้เกลียดคนอื่นแล้วมาเลือกผม ผมอยากได้คะแนนกับความรักและความศรัทธาเชื่อต่อความดีงามผมไม่อยากเป็นศัตรูกับความดีงาม อีกประการหนึ่ง เขาบอกว่าผมฉวยโอกาสขึ้นเวที เพื่อที่จะ สมัครสว พี่น้องครับวันที่28 ปีที่แล้วธันวาคมปีที่แล้ว ผมก้าวขึ้นเวทีกปปส.เรียกว่าเวทีประชาชน ไม่ได้แอบขึ้นครับ เวทีใหญ่ๆตรงนี้หลายเวทีและที่กรุงเทพนะครับ ว่าผมไปแอบขึ้นเวที มันบ้าไม่ใช่แอบขึ้นกันได้ง่ายๆครับ ผมไม่ใช่มดคัน ที่จะแอบขึ้นได้ กำนันสุเทพประกาศชัดทั้งน้ำตาบอกว่าหัวใจของข้าราชการอยู่ที่ไหนจำได้ไหมครับ ไม่มีใครขึ้นครับข้าราชการเขากลัวว่าจะแพ้ แล้วผมก็ไป ไม่ได้ไปแบบดุยๆเดินดุมๆไปนะครับ เวทีโทรศัพท์ขอร้องผ่านพี่เช็ค คน บอกว่าช่วยหาข้าราชการที่มีต้นทุนสักคนหนึ่งเดินขึ้นเวทีในนามข้าราชการสักคนหาคนอื่นด้วย ผมจึงไปขึ้นไม่ได้แอบขึ้นนะครับ แล้วขึ้นครั้งแรกผมก็สำเร็จเลยที่จริงผมดังมาก่อนนะครับ วันหลังๆเขาก็ให้ผมขึ้นอีกผมไม่ได้แอบขึ้นแล้วไม่ได้คิดจะลงสวเลย วันนั้นตั้งใจที่ขึ้นไปในนามข้าราชการที่เคารพมวลมหาประชาชนและรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราต้องลุกขึ้นสู้กับระบบที่เลวร้ายไปจับปฏิรูปราชการผมมีความมุ่งหวังว่าจะปฏิรูประบบทั้งประเทศนี้ทุกเรื่อง ขึ้นเวทีเพื่อจะนำเรื่องราวที่ผมร่างพระราชบัญญัติธนาคารต้นไม้ที่จะแก้ปัญหาตามแนวคิด ตามพิมพ์เขียวของพระพุทธเจ้าเรียกว่าฉบับพระศรีอาน จะเสนอกฎหมายซึ่งเคยทำผ่านรัฐบาลมา 2-3 ครั้งแล้ว ตั้งใจว่าวันนั้นขึ้นเวทีแล้วผมคงมีชื่อชั้นที่จะเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ
ไม่ยอมเปิดให้ใช้ห้องน้ำเลย
ผ่านไปนานพี่น้อง
กี่ชั้นกี่ชั้นไม่มีเลย
ผมก็จะเดินทางไปทั่วทุกจังหวัดเพื่อไปชวนคนลุกขึ้นมาร่วมกันสู้
เปิดมาไม่
ชาวนาที่พิจิตรผมก็ไปชวนมา
วันปีใหม่มาที่ผ่านมา
ทุกที่ผมไปชวนมา
17 18
ปรากฏว่า
เปิดหมดทุกชั้นเลย
วันนี้ ไม่มีวี่แววว่าจะตั้งสภาประชาชน
กกปสมา
คำว่าสภาประชาชนที่จะปฏิรูปไม่มีใครพูดสักคำ
เปิดหมดทุกชั้นเลย
ผมจึงเชื่อว่าไม่มีการปฏิรูปโดยสภาประชาชน
เมื่อกี้
แต่ว่าจิตวิญญาณในการปฏิรูปเรายังคงอยู่
ท่านก็ห้าห้องน้ำไม่ได้ก็โห
จึงได้คุยกับเวทีหลวงปู่เวทีคปท.เวทีกองทัพธรรมและเวทีของหมอระวี เชื่อกันว่า จากนี้ไปคนที่จะทำหน้าที่ปฏิรูปประเทศนี้ก็คือสภาที่เป็นกลางของสัตบุรุษก็คือสภาสวที่จะเกิดขึ้นใหม่เท่านั้นเอง ผมจึงคุยกับหลายคนแต่ไม่บอกเวทีกปปส.ไม่ได้บอกกำนันไม่ได้บอกใครเพราะผมไม่ได้ขึ้นกับใคร ผมขึ้นเวทีในนามข้าราชการไม่อยู่ใต้อานัตของนักการเมืองคนไหน ไม่อยู่ใต้อานัตของพรรคการเมืองไหนเลย ไม่บอกใครเลยถ้าบอกก็ถูกเบรกไม่ให้ลง ผมหยบเอาไว้ แต่ว่าปิดเอาไว้ ตัดสินใจลงเพื่อที่จะบอกว่าจากนี้ไปสภาชุดใหม่สามารถตั้งกรรมาธิการของวุฒิสภาทำการปฏิรูปประเทศนี้ให้เป็นธรรมได้ ผมมีประสบการณ์ในการเป็นคณะอนุกรรมาธิการในวุฒิสภาหลายชุดมากครับอยู่ในสภานั้นผมทำหน้าที่ได้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ อีกประการต่อมาในข้อหาที่กล่าวผมว่าไม่รักษาสัจวาจา ในการลั่นไปบนเวทีว่าจะไม่เล่นการเมือง เพื่อให้พี่น้องได้จำนะครับ และเอาไปช่วยแก้ต่างให้ผมสำหรับคนที่ยังไม่ฉลาดอวิชชาอยู่ ผมพูดจริงๆว่าจะไม่เล่นการเมืองไม่ชอบอำนาจและไม่เข้าใกล้อำนาจจำได้เลยว่าจะไม่สมัครสสไม่สมัครสจไม่สมัครผู้ว่าแต่ถ้าเกิดเขาให้เป็นสวผมจะเอา พูดไปเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าสวไม่ใช่นักการเมือง คำว่าสวไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่คำเล่นลิ้นเพราะกฎหมายห้ามญาติพี่น้องห้ามพี่ห้ามน้องห้ามลูกเขยลูกสะใภ้ญาติกรรมการพรรคเป็นไม่ได้หมดเลยเขาไม่ให้นักการเมืองเข้ามาวุ่นวายเด็ดขาดสวจึงไม่ใช่นักการเมือง แต่ถ้าให้จำง่ายๆ พี่น้องนึกถึงคุณปราโมทไม้กลัด ท่านปราโมทเดินตามหลังรับใช้พระเจ้าอยู่หัวจนเกษียณ แล้วมาสมัครสวอยู่ได้6 ปีหมดสมัยไม่มีใครเลือกท่านว่านักการเมืองสักคนเดียว เป็นสวในอุดมคติของผม อีกสักคนหนึ่งก็ได้ คุณรสนาโตศิสกุลทำงานเพื่อประชาชนต่อสู้เรื่องราวมากมาย คุณรสนาเป็นสว6 ปีหมดสมัยไปเมื่อไม่กี่วัน ไม่มีใครเรียกว่านักการเมืองสักคนเดียวเพราะฉะนั้นสวไม่ใช่นักการเมืองตอบได้เลย คุณปราโมทรับราชการรับใช้พระเจ้าอยู่หัวผมรับราชการเดินตามรอยเท้าพระเจ้าอยู่หัว ทำโครงการหนองใหญ่แนวพระราชดำริผมเป็นคนออกแบบคนทำผมทำงานภาคประชาชนมามากมายเดินทางปีละ100,000 กิโล ปราโมทบวกรจนานั่นคือสไตล์พงษาเลยครับพี่น้องครับ สุดท้าย
จะไปพูดต่อที่น้องใหญ่
ครั้งที่หนึ่ง พี่น้องครับ ลูกหลานของพี่น้อง จะรู้อะไรในวันข้างหน้ากับอนาคต ผมถ้าทำหน้าที่สว ถ้าผมได้รับเลือกตั้งเข้าไป ผมจะเป็นสวที่เดินเข้าสภาอย่างสง่างาม เพราะเบื้องหลังผมจะไม่ทำสิ่งสกปรกไว้กับผู้แพ้ กับผู้เลือกตั้งทุกคนผมจะไม่ทำถึงถูกโจมตียังไงผมก็ไม่ทำ ลูกหลานของพี่น้อง สอบในเดือนมีนา จะประกาศผลเร็วๆนี้ เชื่อว่าลูกหลานของพี่น้องอยากจะได้4ทุกคน อยากจะได้เกรด4ทุกคน เกรด4ของลูกหลานคืออนาคตของลูกพี่น้องชาวชุมพรกำลังจะเข้าห้องสอบวัดจิตวัดใจ วันที่30นี้ คือวันสอบของพี่น้อง ผมว่าเลข4คืออนาคตของชุมพรและอนาคตของชาตินะครับ ตัดสังโยชน์3ออกไป สักกายทิฏฐิความเห็นแก่ตัวเห็นแก่พวกอย่างแรงตัดออกไป วิกิจฉาลังเลสงสัย ไม่รู้จะนำพาชีวิตตัวเองเป็นยังไงตัดออกไป และก็ตัดศีลัพพัตพรามาสคือการใช้เครื่องมือสิ่งที่ถูกต้องเอาไปทำสิ่งที่ผิดพลาด ตัดความ เห็นแก่ตัวตัดความลังเลสงสัยเอาเครื่องมือที่ดีไปใช้สิ่งที่ถูกต้องเครื่องมือที่ดีก็คือการกาบัตรเลือกตั้ง ผมอยากให้พี่น้องกาบัตรเลือกตั้ง เครื่องมือที่ดีเอาไปใช้ในสิ่งที่เป็นธรรมสิ่งที่ควร ผมถูกด่าบนถนน ผมถูกด่าบนเวทีถูกด่าทุกงานศพจากผู้ทรงอำนาจในบ้านเมืองนี้ กำลังจะยึดบ้านเมืองนี้เป็นระบบทักษิณ ที่ชุมพร ผมไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ ผมรบกวนพี่น้องใช้สังคมเฟซบุ๊ก ใช้สังคมออนไลน์ ใช้สายโทรศัพท์เชื่อมต่อของคนดีต่อคนดี เหมือนกับที่ โทรุกมักโตกับเนวีเชื่อมกันในอวตาร ขอให้เชื่อมสัมพันธ์นี้เพื่อจะพลิกแผ่นดินชุมพรคืนมาให้เป็นของกรมหลวงชุมพรต่อไปขอบคุณมากครับพี่น้องครับ